สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคม 2564 อันนี้อาจารย์อธิษฐาน เรียงไพ่ไว้หมดแล้วนะคะนะเดี๋ยวขอเปิดไพ่สมทบนิดนึงว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในส่วนของความคิดความรักความสัมพันธ์นะ มีผู้ชายอะนะคะ ผู้ชาย วัยกลางคนนั่นแหละนะก็ท้วมๆนะคะนี่นะคะท้วมๆ คิงโพแดงกับเอทโพแดงก็คือเหมือนเขาคิดถึงคุณอะเหมือนใจอะใจมาอยู่กับคุณเลย ตัวก็อยู่ใกล้กันนะตัวกับหัวใจอยู่ใกล้กันเนี่ยอาจารย์ตีความหมายว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเขาอาจจะห่วงเขาอาจจะคิดถึงเขาอาจจะแบบ เนี่ยดูสีหน้าของคิงนี่ก็เหมือนมีความเป็นกังวล นะคะเนี่ยนะคะเหมือนเป็นกังวลว่าเอ๊ะยังไงดี อะไรยังไง อาจจะเป็นห่วงอาจจะคิดถึงอาจจะเป็นห่วงถ้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็อันเนี้ยความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีคำพูดไม่ถูกหูชาวกุมบ้างนะคือแฟนอาจจะพูดไม่ถูกหูบ้างนะแต่ว่าก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะนี้ก็ได้5โพแดงอีกนะก็ โชคลาภเอาง่ายๆชาวกุมนะถ้าเกิดฟังแฟนแล้วจะมีโชค นะแฟนจะเอาโชคลาภมาให้หรือว่าแฟนจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณก็ได้แต่บางทีเขาเป็นที่ปรึกษาเขาอาจจะพูดตรงไปอาจจะขวางหูกุมนิดนึงแต่ว่าเชื่อเขาเหอะแล้วจะมีโชคได้เงินก้อนด้วยนะคะบางทีกุมก็อย่าใจร้อนเกินไปนะบวกกับพระราหูที่เป็นดาวประจำตัวอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งจะประเดประดังกันเข้าไปใหญ่เลยนะคะคือตอนนี้กุมก็ต้องลดความร้อนแรงลงนะ แล้วบางอย่างถ้าแฟนให้คำปรึกษาอะไรได้คุยกันได้ก็ค่อยๆคุยนะคะส่วนอันเนี้ย ความรักเนี่ยของคนมีครอบครัวแล้วอ่ะก็โอเคนะคะยังดีอยู่เนี่ยดูจากหน้าไพ่เนี่ยคนที่มีครอบครัวยังดีอยู่เลยแต่ว่าแฟนคุณอาจจะมีการติดต่อประสานงานหรือคุยอะไรผู้ชายเหมือนกันแหละไม่มีปัญหา นะหรือว่าผู้ชายที่คุยอาจจะเป็นแบบเป็นเกย์เป็นอีกเพศหนึ่งอะไรก็ได้นะคะนะเขาจะให้ความช่วยเหลือนะเรื่องเงินแฟนคุณได้นะคะเนี่ยก็มีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็คนมีครอบครัวอีกนิดนึง นะคะกุมเนี่ยดูในนี้แล้วเนี่ยไม่มีรักซ้อนนะแต่ว่า ตอนนี้ ในหัวของกุมอ่ะเหมือนจะคิดเรื่องเงินมากกว่าเหมือนคิดว่าจะคุยกับคนนี้จะได้เงินไหมคุยกับผู้หญิงคนนี้จะได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวไหมคุยกับผู้ชายคนนี้งานจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะนะเพราะว่าทั้งสองข้างเลยเนี่ยแขนสองข้างเนี่ยมีคิงนะคะข้างนี้มีแหม่มโพธิ์ดำนะมีแหม่มโพธิ์ดำนะคะถ้า เอาง่ายๆในไพ่เนี้ยขึ้น ถ้าแฟนคุณจะไป มีกิ๊กมีกั๊กอะไรกับแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยไม่สำเร็จ นะคะไม่สำเร็จบอกเลยครูบาอาจารย์ต้องอะไรเบิร์ดหัวแน่ๆเลยนะคะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าไพ่ขึ้นแบบนี้มันไม่สมหวังต่อให้ผู้หญิงคนนี้คิดก็เหอะเนี่ยมาทั้งดอกไม้มาทั้งอะไรไม่รู้เต็มเลยนะคะ แต่ไม่สมหวังผู้หญิงคนนี้ทำไงก็ไม่สมหวังเพราะเขาไม่ใช่คู่กัน ไม่ใช่คู่ของชาวกุม เป็นแค่อยู่ได้ในฐานะเพื่อนเพราะฉะนั้นแฟนของชาวกุมหรือกุมเนี่ยฟังไว้เลยนะคะถ้าเกิด อะไรอย่างเงี้ยไม่สำเร็จนะแฟนชาวกุมก็โล่งใจได้นะคะ เนี่ย มันจะมีแค่เรื่องงานน่ะแหละงานที่จะทำให้ได้เงินมีคำพูดแล้วทำให้ชาวกุมได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวนะคะนะไม่มีปัญหาอะไร นอกนั้นก็คือจะเป็น แค่คุณรู้จักเป็นแค่เพื่อนแต่ว่าช่วงนี้ดูแล้วไพ่ของชาวลัคนาราศีกุมไม่มีเพื่อนเข้ามาเยอะมากนะ ไม่มีเพื่อนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตครอบครัวมากเพราะฉะนั้น ชาวกุมหรือแฟนของกุมก็คือสบายใจได้แฟน จะไม่ค่อยเจอเพื่อนอาจจะเป็นด้วยโควิดด้วยก็ได้แล้วหน้าไพ่ขึ้นมา ไม่ได้ไปเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์หรอกเนี่ยนะคะมันมีแต่เรื่องงานที่จะคิดให้ได้เงินที่จะทำให้รอดเรื่องเพื่อนเรื่องฝูงอะเบาใจได้ไม่มีไปแบบว่า สำมะเลเทเมาอะไรนะในไพ่ขึ้นว่าไม่ได้มาพัวพันนะคะเรื่องเพื่อนสบายใจได้เลยนะ คนโสด คนที่มีแฟนแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะเนี่ย นะคะคนที่โสดมีโอกาสที่จะพบรัก โอกาสที่จะเจอกับหนุ่มเจ้าสำราญนะเนี่ย ดูนะคะดูแจ็คนะ แจ็คโพแดงเห็นไหมถือใบไม้เห็นไหมคะสายตาแบบวิงวอนมากนะคะนะแต่คนนี้ก็เป็นคนดุนะ มีอาวุธติดตัวอยู่ตลอดแหละคนดุแล้วก็สายตาแบบเฉียบแหลมแต่ก็เป็นคนเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเป็นหนุ่มเจ้าสำราญอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนดีนะไพ่นี้ขึ้นว่าเป็นคนดีแล้วก็มีความรักให้กับชาวกุมด้วยนะเพราะฉะนั้น กุมเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีแฟน มีคนถูกใจได้เจอคู่คนนี้เป็นคู่ที่ดีนะเพราะว่ามี5โพแดงด้วยนะคะเขาดอกเดียวกันเลยนะอาจจะเป็นเทวดามอบให้ก็ได้เทวดาพามาเจอกันก็ได้นะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันก็จะโอเคนะเพราะฉะนั้นคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ นะคะคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ยังอยู่กันได้ด้วยดีนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คือเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนเรื่องการเดินทางนะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีแฟนเป็นแฟนจีบกันจะเดินทางไปหากันนี่ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าดอกสีดำขึ้นเต็มเลยเลข7เต็มเลยนะคะ ก็ให้เจอกันน้อยๆลง นะอาจารย์แนะนำเลยนะคะว่าช่วงนี้คุยกันทางไลน์วิดีโอคอลอะไรกันไปก่อนนะคะมันไม่ค่อยจะดีอะถ้าเดินทางไปหากันหนึ่งแล้วมันมีเรื่องโควิดแล้วไพ่ขึ้นมาก็เดินทางแล้วจะไม่ปลอดภัยอะพูดง่ายๆนะคะหรือว่าเดินทางข้ามจังหวัดไปหาคนรักหรืออะไรแบบนี้ ให้หยุดก่อนนะไม่ค่อยดีนะคะเดินทางไม่ราบรื่นเดินทางไปหาคนรักเนี่ยไม่ราบรื่น นะคะขึ้นแบบนี้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มก็อยู่บ้านเฉยๆมีแฟนแล้วก็ ทักทายเซฮัลโหลกันทางไลน์เอานะคะนะงดการเดินทางไว้ก่อนหนึ่งมีโรคระบาดแล้วก็เดินทางยากด้วยนะเวลานี้นะ ระวังตัวไว้ก่อนแต่เรื่องอื่นเนี่ยก็คือความรักความสัมพันธ์ยังไปได้ไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองเปิด ไพ่เศียรซิ นี่ครูบาอาจารย์จะบอกอะไรเอ่ย นี่เห็นไหมเขาบอกว่า ชาวลัคนาราศีกุมภ์ให้ระวังภัยให้ระวังตัวให้รักษาตัวนะคะ นะ ให้ห่างไกลจากโรคระบาด นะ แต่ในเกณฑ์เนี่ย ไม่ติดโรคหรอก นะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ประมาทไม่อยากให้เดินทาง นะเดินทางแล้วไม่ดีแต่คุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์นี่เห็นไหมแล้วก็เศียรพระศิวะแล้วก็ปู่ชีวก ในไพ่เนี่ยขึ้นมาว่าให้คุณรักษาตัว เหมือนกับว่าให้เก็บตัวแหละการรักษาตัวก็คือให้เก็บตัวอยู่เงียบๆไม่ต้องสังสรรค์ไม่ต้องไปเฮฮาปาร์ตี้แล้วชาวลัคนาราศีกุม จะมีการเรียนรู้จะต้องได้เรียนรู้ชีวิตใหม่ นะ บางคนที่ไม่เคยมีครอบครัวอาจจะเริ่มต้นมีครอบครัวอาจจะได้เรียนรู้ชีวิตใหม่นะคะเรียนรู้แนวทางการปฏิบัติการเป็นครอบครัวทำยังไงอะไรยังไงได้เรียนรู้ชีวิตอีกบทเรียนหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะแต่ว่าชาว ลัคนาราศีกุมเนี่ย มีความมั่งคั่ง จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากด้วยนะคะ แฟนเยอะอาจจะประวัติโชคโชนมาก็ได้นะคะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะเพราะว่า เป็นคนรูปงามไงก็ดูจากปู่ทศกัณฐ์ในตำนานเห็นไหมมีเมียเป็นพันเป็นหมื่น นะคือเป็นหนุ่มรูปงามรวยด้วยมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเลยอย่างเงี้ยนะทั้งผู้ชายและผู้หญิงเขาก็จะเข้ามานั่นแหละมันก็จะทำให้พิมทำผิดศีลข้อ3นะแต่ณเวลาในไพ่อันเนี้ย ไม่ได้บอกว่าชาวกุมจะมีเล็กมีน้อยแต่ว่า จะพูดว่าอะไรล่ะคือของมันต้องมีอ่ะอาจจะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะแบบว่านะตอนนี้ไม่มีแหละจะดูโซเชียลดูอะไรแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกินเลยเพราะฉะนั้นชาวกุมนะก็วางตัวให้ดีนะคะแล้วแฟนชาวกุมอ่ะ ก็ไม่ต้องหึงหวงไม่ต้องอะไรนะคะไม่มีอะไรเกินเลยเพราะว่าดูจากไพ่ป๊อกเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยนะไม่ได้มี บอกว่า กุมจะมีกิ๊กเพราะฉะนั้นแฟนของชาวกุมก็สบายใจได้แต่ความรักครั้งนี้ของคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะจะอยู่บนพื้นฐานของความมั่งคั่งความมั่นคง นะแต่ให้ถือศีลเยอะๆนะคะวิธีการ ที่จะเสริมดวงแก้เคล็ดในเดือนสิงหาคมสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบจิตใจให้ผ่องใส นะคะแล้วสุขภาพของชาวกุมก็จะดีขึ้นด้วยแล้วเงินทองก็จะไหลมาเทมาด้วยนะคะนะชาวกุมนะ อาจารย์ให้บูชาปู่ทศกัณฐ์นะคะ ให้บูชาปู่ทศกัณฐ์เพราะว่า ความรักครั้งนี้ดวงคุณกับดวงแฟนมันหนุนกันนะคะแล้วจะทำให้คุณได้เงินก้อนจะมีเงินหมุนเลยจากความรักครั้งนี้ แต่บางคนอาจจะงงว่าทำไมความรักครั้งนี้จะมีเงินหมุนเพราะว่าดวงของคุณและคู่คุณมันหนุนกัน <coughs> ถ้าดวงความรักเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นแฟนกันยังไม่เห็นชัดเจนนะถ้าเกิดสมมติตกล่องป่องชิ้นอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยานั่นแหละถึงจะรู้จริงจังว่าคนคนนี้พอเรามองสักพักหนึ่งพอมาอยู่ด้วยกันเปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นสามีใช่ไหม หรือเป็นภรรยา เราจะรู้เลยว่าอุ้ยคนนี้ดวงไม่หนุนเราคือเราจะสังเกตได้จากการค้าการขายถ้าอยู่คนนี้ค้าขายทำมากินขึ้นแสดงว่าเนี่ยแหละดวงหนุนแต่ถ้าคนไหนยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งจนยิ่งจนนะข้าวสารกรอกหม้อก็ไม่มีเดี๋ยวก็ตบตีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันนี่นะจำไว้เลยเจ้ากรรมนายเวรดวงมันไม่หนุน นะบางคู่สังเกตสิเขายิ่งอยู่ด้วยกันเขายิ่งรวยนะแล้วชาวกุมก็จะเป็นแบบนี้เจอคู่ที่ดีเจอผู้หญิงที่ดีเจอผู้ชายที่ดีแล้วหนุนดวงรวยนะคะในอนาคต เดือนสิงหาเนี่ยอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าให้บูชาปู่ทศกัณฐ์ ขอแก้วแหวนเงินทองท่านขอท่านบันดาลโชคลาภการค้าขายอย่าบอกว่าปู่ทศกัณฐ์นี่มีแต่เรื่องรักอย่างเดียวไม่ใช่นะปู่อ่ะ ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์คนนึงนะที่อาจารย์นับถือนะแล้วก็อาจารย์ขออะไรท่านก็ให้ที่บุญไม่เกินตัวไม่ผิดศีลธรรมนะอย่าคิดว่าปู่ทศกัณฐ์ไม่ดีนะจริงๆปู่ทศกัณฐ์ดีนะแล้วก็มีความรักที่มั่นคงกับ แม่มณโฑด้วยนะคะถึงจะมีเยอะมันก็เบี้ยใบ้รายทางเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่เขาก็คือรักมากรักคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นคือ ให้บูชาปู่ทศกัณฐ์จะได้ทั้งความรักแล้วก็จะได้ทั้งเงินทองเข้ามาด้วยนะคะนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ รักคู่ดูแลคู่ตัวเองให้มากๆนะคะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไปได้ด้วยดีราบรื่นคนโสดมีเกณฑ์ที่ จะได้คนดีคู่บุญ นะคะก็ขอให้ชาวกุมสมหวังสมความปรารถนาห่างไกลจากโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บนะคะให้มีสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากนะคะ
ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं पतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।